นี่คือไก่ เดี๋ยวหมักไก่กันก่อนนะ แบบนี้ ค่ะเต้าเจี้ยว แบบนี้ มันไง ซีอิ๊วขาว มันเค็มอยู่แล้วแหละ ช้อนเดียว นี่ไง หมักไว้ สามสิบ นาที นี่คือไก่ที่หมักไว้ นะคะ ครบเวลาแล้ว ใส่ใน จาน เตรียมเอาไปหมัก เอาเตรียมเอาไปนึ่งนะ ใส่เห็ดหอม โอเค ต่อไปทำน้ำ จิ้มกันนะคะ อันนี้คือน้ำต้มสุก กะเอา เมื่อกี้ชิมแล้วไม่เปรี้ยวนะ